เกมนี้ผมจะมาโชว์สเต็ปตึงฟามัดและก็ลงวงฟ้าแซ่บๆไปเบิ่งเอาพี่น้องตึงคักขนาดฟามาดแพทนี่แซ่บคักบอกเลย
กับเรื่องเงินเงินทองทองสิมีผู้ใดใจบุญปานนั้นอยู่บ่อ้าย
หมาสี่แมวมันก็หลายโพดเด้อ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 ไอ้ถึงยิงสองทางอยู่สัตว์ร้อยซอยลันสัตว์ร้อยซอยลันซอยลัน สูงสัตว์ร้อยข้างเทิงสูงเลย
บ่ทันมีปืนอยู่อ้าย โอ
Double kill.
้
Triple kill.
ปล่อยเดี๋ยวเขาสองก็ปล่อยเหรอ ถือไว้หนึ่งไปถือไว้หนึ่งไป เดี๋ยวเขาสองคนเดี๋ยวเขาสองคน ถือไว้ปล่อยถือไว้ปล่อย เออให้มาเกียนสองออกไป มาเกียนสองมาเกียนสอง เออตัวพยายามอยู่แถวๆนั้นไปก็ละอยู่ไปก่อน รีอยู่กันไอ้เหรียญกับโบวี่แมงไอ้กว่า มันอยู่โกดังว่ะ ปล่อยตัวพยายามอันอ้อมๆมาหาจังหวะนั้นออกก็ได้นะไอ้วะ
มันอยู่ใต้ตีนอ้ายเหรอ
แมนมันดาวแล้วได้ตีได้
Quadra kill.
หลายเถอะ
บางนึงกลุ่มนี้บางนึงกลุ่มนี้
อ้ายบ่ไปชุบได้บ่นี่
ดันคำนี้เขามาชุบได้ละเดี๋ยวไอ้ฝังตู้ให้ ตอนหลายตัวอยู่นะ เขามาชุบด้วนคันมีเหรียญนะไอ้ว่ามีเหรียญ มันมีสมมันอยู่หน้าตู้พ่อมเดี๋ยวไอ้เฝ้าให้มันเรียนเขามาบ่ได้ทีละมีสองตัว
ข้างหน้าข้างหน้าระวัง
เขาดวนเลยล่ะเขาชุบได้ชุบดวนเลยฮะมันตีไม่ดันเขามาแล้ว ชุบดวนเลยล่ะสวย
ชุบแล้วชุบแล้ว
ไอ้ลงศพน้ำตัวนะเดี๋ยวไอ้เอาของกันนะ มันมีตัวทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ตัวเก็บตาย
เดี๋ยวผมลงกดดันอยู่ตรงหลังคนไหนอะ
กิลคูลดาวน์อยู่
มันอยู่ซ้ายขวามันอยู่
อยู่
หลังคาลอยเสา
ชั้นลอยสองตัวไอ้ ชั้นลอยสองตัว โอ้ย
Dominating.
บันไล่แล้ว
มาชุบกันชุบกัน
เอาเลยล่ะโดนไปเอาเลยล่ะกระสุนไอ้มีสี่อันแต่ว่าไอ้บ่เขานะ กระสุนไอ้มีสี่ไอ้ก็ สองคนเขาเลยนะ
ไปเดี๋ยวผมไปนำผมพอได้อยู่
ได้ตีได้ตัวนึงเนี่ย
พี่
มันชุบได้ปะ
เหลือบ้านข้างในอีก
Rampage.
ตรงนี้โต้ตอบได้
บ้าน บ้านข้างหน้า
โอเค นิ่งไว้นิ่งไว้ฮะถือว่าทำดีทำดี สวยสวย
Killing spree.
ฟ้ามาไอ้มันตึงเกินนะ สวยอาร์ตี้ เขาว่าต้องฟ้าก็กันไป23ตัวก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ พี่โถนายนี่
เมียนมาเลยอ้าย
Killing spree. Killing spree.
วะ
มันบับมาขายสกินอ้าย
ป๊อดฟ้ามาแต่ว่า skin นี่ไอ้ไม่อยู่หรอกไอ้ skin ที่มันเอากลับมาเนาะ
แม่นแม่นแม่น
skin นี่มันป๊อด ผมเพิ่งมาจับฟ้ามัดนะ skin ผมบอกจับนะเฮ้ยฟ้ามัด จะเกินนะคือเสียงแห้งว่ะ
Killing spree.
อยู่บ้านนี่บ้านเทิงพีกเนี่ย
โอ้ อู้
กำลังฮีดกันอยู่สัวไหม อู้ไอ้ตายวะเปิดสโคปมาเนี่ยกูตายเอี้ย เอาไปสัวคือมาเปิดสโคปไปมองไอ้ตายเปิดไปเลยกันแค่เปิดสโคปไปซื้อมันก็ตายแล้วเล่นเลยสัวเล่นรถ
Killing spree.
สวยเหลือตัวเดียวเนี่ยเอามันรถสัวแซมเลย
นี่นะผม
<laughs> เนี่ยปืนซาดกูคือขี่ไห่กูเล่นปืนซาดเนี่ยโคตรกากเลยนี่แม่น้าบ่าวอาร์ตี้นี่แม่สัว
Dominating.
เอ้ยเหลือตัวเดียวแล้วเอามันเลยเอามันเลยที่เราตึงอยู่แล้วนะเมื่อกี้มันหาตัวมึงทั้งฟ้านะมึงทั้งฟ้านะไอ้ว่ามึงทั้งฟ้ามึงฟ้าสองตัว
เมียนอ้ายโอ้ตรงฟ้า
สวยเอาแม่ สัวผู้ใดเฝ้ายิงผู้นั้นได้เด้อเอาแม่ ผู้ใดเฝ้ายิงผู้นั้นได้เด้อสวย สามารถเฝ้ายิงเฝ้าได้ แสดงว่ามันชุบอยู่ไหนวะลงสีลงสีสุดลงสีแน่นอนไหนวะลงสีมันใกล้สุดเอาไปสัวนี่มาไปเอาแล้วจังหวะนี้ไหวหรือเปล่าครับเอา2-1ไหวหรือเปล่าจังหวะนี้ตั้งไอ้บอลไปเทื่อนึงปุ๊บเอาตายตอนไหนเอา
Killing spree.
ตอนนี้งงว่าอ๋อมันได้ยิงดาวตอนแรกครับตายจ้วครับยังไงต่อครับยิงไปอีกทีไม่เก็บหลายเมื่อบังคับเนี่ยตายแม่งว่าเฮ้ยจังไรยิงไปถึงไอ้วอลไปลบซ้ายลบขวาบังคับแบบว่านี่มึงรู้จักระบบดิจิตอลไหมเพื่อนเอาบังคับโอ้ตายซ้ำหมดเลย